อุนซานอุนไดกับเอสิจเมองทองยูนเต็มสูงนะครับหมาล่ะครับเริ่มครับจากราชมังคลากีฬาสถานนะครับสิ่กเลือกเอ้าโหทะลุขึ้นมาสวยแตะแล้วเปิดเข้ามาสกัดออกหลังไปได้ครับโอ้โหนี่อะับตัวอันตรายครับเอาลฟารัทะลุจากแถวสองขึ้นมานะครับดูครับวิ่งลงตรงขึ้นมาไม่มีใครตามแล้วตำแหน่งดีกว่าครับจังหวะดีกว่าทางธนบูรณ์เกือบไปแล้วนะครับ เกือบโดนแล้วครับจังหวะนี้แต่ว,ว่าอดิซอนครับสกัดออกไปครับก่อนที่จะถึงหมายเลขสิบขึ้นมาอับบี้ให้สกิดโอ้ริงลูกนี้เช็คแล้วนะครับวินเช็คว่าไม่ตรงครับปล่อยออกจกังหวะที่ซองโดขึ้นไปไล่ข้างบนนะครับพื้นที่หลุดตรงนั้นเบอร์สองเติมเลยครับเอาฮบี้แล้วขึ้นมาบอลจบที่นาวาฟแต่ว,ว่ายิงลูกนี้ไม่ดีนะครับยอดเข้ามา อาไม่มีธงยิงโอ้โหไม่มีธงครับโอ้นี่ทะลุขึ้นไปครับคลองบอลไปมาแล้วเป็นอัลซาลวีครับพับอกแล้วยิงเข้าไปเด็ดขาดเลยนะครับ1-0ประตูแรกในการคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบ1ุทของทีมเลยนะครับสำหรับซาลวีซึ่งสอดทะลุ3าเซนเตอร์แบ็กของทีมไทยเข้าไปแล้วใช้นาวาฟครับเนี่ยครับเดี๋ยวดูนาวาฟเลี้ยงบนอยู่แล้วเปิดให้ครับไม่ล้านะครับลูกนี้ยืนเท่ากันครับโอ้โหนี่ จงังหวะพอดีพอดีจริงๆครับเป๊ะเลยคือก็นาวาฟให้นะครับคอสเข้ามาพักอกแต่งทั้งครับเลิงตเต็มที่รครับทีเดียวเกมบก<อ>ุบมบกของไครับเกมบุกของเซอร์เบียนั้นเราเห็นนะครับว่าเขาจะเปิดข้ามกองหลังตลอดครับ,รบนี่ก็เป็นการเปิดข้ามกองหลังเล่นช่องไม่ได้ครับเจาะไม่ได้ด้านข้างก็ไม่ได้เล่นตรงกลางเลยครับเปิดข้ามหลายกองหลังเป็นซาลวีเนี่ยนะครับธีระทร ไปอยู่ใ,ใกล้ให้มาครับบกเกล้าบกเกล้าขยับมือใจชิงแล้วให้จักรพันเบิ้ลอีกทีนึงเลือกหาจาัหวะอยู่ล้วไหลทะลุช่อง mm hmm. ไปทําได้สวยนะครับาจาัหวะสีโรดได้บอลแล้วขยับ,ขย,บขยับรอนะครับบุกต่อครับธิรารขยับมาข้างในเปิดไปที่ว่างสวยครับแล้วแตะออกทางซ้ายให้สีโรดสีโรดจะลากไปโยกรอเอาเข้าหา,าจังหวะยิงอยู่นิดโอ้โห เลยทาได้นะครับโอ้โหโลูกนีกห้หะจังหวะยิงได้สวยแล้วนะครับลูกโค้ง <c oughs> ไม่พอครับโยกหลอกได้แล้วครับโยกไปซ้ายแล้วออกขวาเขา้าถนัดปั่นเลยนะครับตอนนี้ภ <c oughs> ูข้ขาตูดียืนชนักแล้วก็มอสไซเลนเดูมุมน,นี้ครับสวยครับ <c oughs> โอ้โหไกลเดียวครับ <c oughs> โยกจนแบ็คขวางเขาเอาชรานี่นั้นเสียหลักเลยครับแล้วก็เปิดเปิดช่องให้เ,เผื่อมากไปนะครับสวนแล้วนะครับเราปท,ทุเมเกาห่งเลยเกี่ยวได้โอ้ยโลกๆห้ายังดีสกัดออกมาครับจัก,กรพันโอ้โหอ,อ,อยู่ตรงนั้นพอดีอี่ยวหมดครึ่งแรกครับต้องหัวังเลยนะครับเราเหลือ3-4คน ลองอีกเอาอู๋เออทัดในชันครับต้องชมปีศรครับโอ้โหเขาเลี้ยงบลอกครองบอลนะครับเหมือนจะให้หลอกครับโอ้โหสาอุก็สวนมาเหมือนกันนะครับจังหวะที่ทีมไทยสวนแล้วเสียบอลในแดนของซาอุเดีระเบียดูครับหลอกสวยครับจังหวะสุดท้ายครับปีศรล้มตัวสไลด์ก่อนครับจะยากครับโอ้หมดเวลาครึ่งแรกครับซาอุดียระเบียครับนํำไทย1-0 เริ่มครับครึ่งหลังไทยกับซาอุดิอาระเบียนะครับจากได้เสือบจากวาร์าแล้วครับพีสิตทะลุมาสามคนให้เบาวีกนึงธนาทิพย์ยิ่งโอ้ไม่มีแล้วนะโอ้โหได้มาสวนครับจากการตัดบอลได้ของจักรวันทะลุกลางมาเลยนะครับกลางดูจะแผ่วๆไปครับซาอุดิอาระเบียเอาแล้วครับจังหวะนี้ได้โอกาส,สนแล้วครับธีรศิ์แตก้าธีรศิ์ ลบลงไปกูสินตายพีรพัฒนะ์เ่เข้าเท้าขวาย้อนกลับไปไม่รับหน้าซิโรกร้อยอยู่เปิดลงมา6คนแล้วครับมารับล้มคื้นจะมาพิซองโดเลองเปิดเข้าในมาพาพัฒน์ไหลแล้วพลิกจิ้มออกมาทางซ้ายยิงโอ้โอ ทั้งดีครับทั้งดีครับจังหวะนี้พิราพัทย์ยิงยัดเข้าไปเลยนะครับไหลต่อให้ครับฟีดสินพิราพัทย์ไม่จับเลยครับซัดจังหวะนี้บอลเหมือนไต่หลังเท้านะครับโดนไม่เป็มขาทีครับไทยห้เอาครับใทยแบบได้เปรียบเลยครับไม่ต้องแต่งเลยครับเปิดขึ้นมงตั้งมาอ้ห ธรสินขึ้นมงมันเกือบจะถึงอดิศักดิ์มงเช็ดเอ้าไ,ไปโดนตัวครับไทยเซียมงบอนดกเอ้าย้อนกลับมาโอ้โหยังมาทันครับว่าเป็นอดิศรครับอดิศรมาสกัดไว้ทันครับจะเงื้อจะยิงอยู่แล้วครับเขาเล่นสองจังหวะเองนะครับสองคนสองจังหวะไทยเซียกับซาลวีนอูครับเป็นฮัวเชิแล้วก็เป็นไทยเซียนครับ เกี่ยวติดย้อนกับมายายะ่าเข้าซ้ายเปิดตีลังกายิงรายครับดูนี่ฝาล์ครับสายสุดนี่มีประพันธ์เอาใจตามช่องสกิดมาเข้าซ้ายยิงโห็ป็นอีกแล้วครับมาถ้าเป็นครับแต่เป็นคนถนัดขานี่จะยิงได้ดีกว่านี้นะครับนี่ต้องปล่อยบอลไหลมาเข้าเท้าซ้ายดูครับ อยู่4คนครับ4ต่อ4ยาย่าย่าให้แล้วซ้ายขยับขึ้นมาเปิดสกิดเข้าโโอ้หสกิดเข้าประตูตัวเองครับธนบุญล์พยายามแล้วลูกนีนสุดวิสัยจริงๆครับคือบอลเลยตัวธนบุญรัวจะหลุดไปที่เสาสองนั้นมีแน่ๆนบโซนิโอเบียนั้นมีแน่ๆ ที่11ของซอาอุดีอาระเบียนะครับจุพิสัยจริงๆครับเพราเขาเปิดโค้งมาก,ก่อนจะสกัดให้ได้ก่อน,นครับมันตกมันกลายเปเหลี่ยมมันไปเป๊ะเสาสองพอดีครับเหยียดเท้าสกัดของธนบูญโชคร้ายครับคือถ้าพูดสู้จริงนี่กาวินยังมีโอ,อกาสเห็นนะครับปรดี๋สก,กัดคาดไม่ถึงจริงๆครับ มาไม่ล้ำหน้าครับโอ้โหอันตรายครับอันตรายมากเนี่ยแหละครับอันตรายจริงๆครับโอ้โหโอ้โห,โโหสามคนขขึ้นมาเป็นแผงแล้วดูนีน่ความแม่นยำการจ่ายนีน่ันคาญในช่วงท้ายนีน่นะครับนาทีสุดท้ายของเกมในช่วงทดเวลาครับสามต่อสามว่างครับแล้วก็ให้แบบไหลใส่พานนิ่มๆเลยครับ ชาวมามูวชาติตัวสำรองกับประตูที่3ามมกบทันนะครับเกวินเกือบทันนะครับเห็นแล้วนะครับเหนื่อยหน้ามานหลุดมาก,ก็มีคนหนึ่งนะครับรออยู่กับฮาสซีลูกที่12ของซาอุดิอาระเบียนะที่สองโดดหมดเวลาเป็นนัดที่6นะครับทีมไทยแพ้ซาอุดิอาระเบียไป0ต่อ3นะครับ เบรเบียก็มี13คะแนนครับในกลุ่มี